โอเค
Killing spree!
แบทด้านหลังลงใกล้ตัวลงอ่ะ
Killing spree!
เอ๊ะนี่ไง เปิดที่มัน อย่าอยู่แต่ตายสองรอบอะ
Killing spree!
เกิน
ทะลุ โว้ว นี่
Killing
โอเคนะครับก็ธรรมะสวัสดีนะครับวันนี้เรามาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับก็ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นสุ่มทีมแต่แรงกันนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้นะครับมีคนขอให้ผมนะครับมาเล่น M4 คู่กับซองยาวนะครับนะแล้วก็มีคนขอให้ผมเล่น M4 คู่กับซองควงด้วยซึ่งในเมื่อปืนมันคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะมาเล่น2เกมให้เลยนั่นเองนะครับก็คือเป็นเกมแรกก็คือเกม2เกมนะก็คือผมจะสลับซองควงกับซองยาวให้ท่านผู้ชมดูประมาณนั้นนะครับแล้วก็ส่วนปืนแกก็ M4 เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ <laughs> ก็ประมาณนั้นเนาะก็ในเมื่อก็มันคล้ายๆกันผมก็เลยมารวบในคลิปเดียวไปเลยน่าจะดีที่สุดนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็น่าจะให้ดู2เกมกันเลยจุกๆนะครับเนาะก็โอเคนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะไป let's go โอเคนะครับมาตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมา
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอเคซึ่งเกมนี้ผมก็จะลงแยกเหมือนเดิมนะฮะซึ่งเกมนี้เป็นช่วงเกมแรกๆของวันด้วยนะครับแต่ไม่ใช่เกมแรกนะครับนะเป็นเกมแรกๆนะครับก็ผมไม่รู้ผมจะเล่นออกหรือเปล่าก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันดีกว่านะครับนะก็โอเคเดี๋ยวผมลง ศูนย์การเรียนรู้แล้วกันเนาะ น่าจะโอกาสเจอ M4 มากที่สุดแล้วนะครับนะว่ามันจะมีโอกาส drop M4 ตรงกลางนะครับจริงๆไอ้ตรงกลางครับที่เป็นแท่นอ่ะเหมือนแท่นบูชาอันนี้ผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรกันนะ มัน drop พวกปืนว่า3นะครับแต่ว่าโอแค่บางครั้งนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเห็นมันจะ drop M4 บ่อยที่สุดนะ แล้วก็ลองมาเป็นสกานะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะแต่ส่วนใหญ่ drop M4 นั่นแหละนะครับไม่ค่อย drop ปืนอื่นหรอกนะครับแล้วผม โอ้โหแล้วนกไม่มีเลยเมื่อกี้ก็ลืมกดนะครับจะถึงไหมนี่ ถ้าบ้านหลังนี้ถ้าบ้านที่ผมจะลงตรงนี้มันเพื่อนเขาเล่น M4 นะ ผมมาหลังนี้ก่อนแล้วกัน กริงไปก่อน ล้นนะครับนี่ไงสวย M4 อยู่หลังรถนะ ทำไมผมต้องมาเจอตีเป็นครับนี่ แค่นั้นแหละ โอเค นี่ไงเขาได้ M4 3จริงด้วยนะครับ ผมที่ผมบอกนะมันจะมี M4 3 ตอบนะครับ ผมตรงไอ้ตรง เรียบร้อยชุบกันแล้วนะครับเร็วเกิน คุณพี่ก็รีบชุบเร็วกันจริงๆแล้วผม เกือบตุยนะนี่ออกผิดจังหวะไปหน่อย รีบมาซ้ำตรงนี้ก่อนนะ หรือเพื่อนตายซ่อง โอ้ shit
ไปตรงนั้น
Double kill.
สวยซองยาวนะครับ สวยเพื่อน โอเคผมต้องไปแลกหมวกก่อนนะ ขอหมวกก่อนชิปนะครับอย่างน้อยซองยาวก็ยังไงหมวกปลอดภัยแต่เราต้องเอาเพื่อความปลอดภัยตัวเองก่อนนะตอนนี้ ข้า <laughs> งหลังนะ โอ้กระสุนหมดนะครับต้องใช้ปืนนี้ไปก่อนนะ
Triple kill.
เราเป็น ซองยาวแบบไม่อัพนะครับมัน reload ช้านะจังหวะตะกี้ผม reload ไม่ทันแน่นอนผมตายได้นะครับนะ อ๋อชุบแล้วเหรอสวย โอเคอย่างน้อยเวล2ก็ยังดีครับโอเคผมว่าผมไปดีกว่านะ ผมกลัวตี้เขาแค้นนะครับโดนผมเก็บ3ขนาดนี้และตี้เป็นด้วยถ้าเขาแบบกลับมาเกิดใหม่แล้วโถมผมก็ไม่ไหวนะ เพราะฉะนั้นเราหนีดีกว่านะครับเราได้ปืนที่เราต้องการแล้วนะ โอเคมา <coughs> เพื่อนตายอย่าบอกผมต้องกลับไปชุบใช่ไหมนี่อุตส่าห์อยากรีบหนีนะฮะ โอเคโอ้โห เลยนะครับ เลยนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าอีกคนที่ผมเก็บตะกี้เขายังอยู่หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าเขาหนีแล้วนะแต่ก็ไม่แน่นะครับ ประมาทไม่ได้นะแต่ดีที่แมปนี้มันชุบวงเร็วนะครับ เพื่อนน่าจะเจอที่โอเคผมไม่แปลกใจครับทำไมตายนะครับวงฟ้าไงเนี่ยแหละนะครับจำคลิปที่แล้วได้ไหมที่ผมบ่นเรื่องวงฟ้านะครับทุกคนเข้าใจผมหรือยังครับใช่ครับนี่แหละที่ผมจะสื่อนะครับ เฮ้ยนี่แหละนะครับวงฟ้าเป็นไงล่ะหาของใหม่ทั้งตี้นะครับ เยี่ยมจริงๆ <laughs> นะครับผมถึงไม่ชอบตี้วงฟ้านะเคยบ่นไปหลายรอบสุดๆเลยนะครับว่าทำไมเหตุผลนะครับนี่แหละ คลิปนี้ได้เห็นกันเต็มๆเลยนะครับนะผมจะกระโดดลงมาทำไมวะนะเสียเลือดฟรีเลย <laughs> ก็ตามนั้นครับใช่นะครับวงฟ้าเล่นผมอีกแล้วนะฮะนั่นแหละนะครับนะ ใครคิดว่าผมโม้ก็ลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างเอาละกันนะครับว่ามันเรื่องจริงไหมนะฮะว่าผมต้อง save แต้มให้เพื่อนนะครับ <laughs> ไม่ได้โม้เลยนะครับเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับแต่เกมนี้ผมขอ save ด้วยกันนะถ้าเพื่อนอาจจะโดนที่เป็นนะครับนะ โอเคเดี๋ยว ผมไปแลกของนู้นก็แล้วกันนะไปแลกตรงนี้ก็ได้นะครับ
ไปตรงนั้น
ผมไปแลก scope ลืมซื้อ scope นะครับ M4 มีโอ้โห
skill cooldown อยู่
Quadra kill.
ผมนึกว่าอะไรวะ
Dominating.
เพื่อนตายอีกแล้วนะครับดีแล้วที่ผมมาฝั่งนี้นะ ตะกี้มีคนเขาน่าจะไปชุบเพื่อนอยู่นะครับ <coughs> นี่ไง แค่นั้นแหละ
Unstoppable.
เขาน่าชุบเพื่อนแล้วนะ เอานี่ไง นี่ไงแล้วอีกคนนะ
Rampage.
เอา โอ้สายกี้สโคปยิงหัวแดงเถือกเลยนั่นน่ะ
ไปตรงนั้น
หายเฉยเลยตายแล้วเหรอ ไม่รู้นะ เสียดายตะกี้จัดเลยนะ สายยิงแดงเถือกอะโอ้โห โอเค นะครับ
บริษัทมีเหรียญปะใครอีก100
นี่สโคปสี่สวยเอา โอเคไปผมชุบเพื่อนก่อนข้างล่างตรงนั้นมีตัวนะครับ ไม่โดน ผมไม่เปิดตำแหน่งนะ ลืมคิดนะครับ นี่เหลืองไปเลยรอบนี้ มันกระตุกนะเป้าอ่ะ ลากไม่ติดเลยตะกี้นะครับ ไม่ตายหรอกนะเดี๋ยวผมอาจจะตายด้วยซ้ำนะ คือเขาตายบ่อยแล้วไงนะครับต้องมีตำหนิสักเล็กน้อยนะครับแต่เราไม่ได้ด่าเขานะ
ข้างหน้าแบซันไอ้วอลม่วง
เขาเรียกว่าเป็นการตำหนินะครับ
อยู่ในบ้าน
ไปตรงนั้น
โอเคไอ้วอลมาเยอะแล้วกันนะ ผมต้องดักตรงนี้นะ
ผมไม่น่าวิ่งออกไปอะ เปลี่ยนโคตรเยอะ เพื่อนระวังหลังวุ้นหน้าหลังเลยเพื่อนโดนอ่ะ
สองตัวเลย
โอ้ โหโคตรเยอะเลย
Killing spree.
คนนี้ตึงนะ โอ้เชด ดอกละ9โอเค
Killing spree.
แต่ด้านหลังลงใกล้ตัวลง
Killing spree.
เฮ้ยนี่ไง เกิดที่มัน ยายอยู่ที่ก็ตายสองรอบ
Killing spree.
เกินปืน
มาดิ
ก็เหลือกี่ตัว
โอ้ยลุ้นจัดนะเกมนี้
Killing spree.
ลงกับเพื่อน ติดวงอยู่แบบ
เขาอยู่ใกล้ๆผมนะ
โอ้ยมันวิ่งเข้าไปหาเพื่อนอ่ะ
ใกล้ๆ
นอกหมอกนอกหมอกหลังคา
นี่ไง
Killing spree.
มีอีกเหรอ ใกล้ๆเนี่ย ผมนี่อันนี้ไง
พบศัตรูแล้ว
เลือดทีละพัน
พบศัตรูแล้ว
Killing spree.
นี่ไงมาดิแค่นั้นแหละ
พบศัตรูแล้ว
เกินไอ้วอลลูกเดียวแต่เราได้เปรียบจัดนะครับตอนนี้
ไม่มีไอ้บอลดัน
ตัวเดียวแล้วเพื่อนใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ตัวเดียว เล่นเลย
โผล่มาตายนะแค่นั้นแหละ โอ้โหเกมนี้แบบผมใช้ทรัพยากรคุ้มสุดๆเลยนะเพื่อนไหวไหม
เอ้าไปไหนหลังเนี่ย โอ้โหมา
น่าจะไหวกันนะโอเคสวย
ตาย
โอ้16 คิวนะครับเกมนี้ <laughs> โอเค แต่โห ตะกี้ที่เป็นโถมผมยับเลยนะเกือบไม่รอดนะครับแต่เกมนี้เรายังไหวนะครับนะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกเกมกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะครับนะก็
สงสารเพื่อนเราไม่ทุบ
เกมต่อไปก็เป็นซองควงแล้วกันนะครับนะโอเคมา
ไปกับเขา
ก็ภาวนาให้เกมนี้เราได้ตู้100 เหรียญนะครับถึงจะได้ซองควงอะเนาะ ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ โอเค <coughs> แต่ไม่ใช่แม่งได้ซองควงแล้วแม่งจะแบบ หา M4 ไม่เจออย่างงี้ก็ไม่เอานะ <laughs> ผมละอิจฉาเอ้ยนี่ไงเจอนะครับ ที่ผมละอิจฉาไอ้คนที่แบบ เดินแป๊บๆก็เจอซองควงจริงว่ะ คือเข้าใจนะถ้าอยากได้ซองควงจริงนะวงฟ้ามีเยอะนะครับแต่นั่นแหละถ้าเราลงเราก็ตายแน่ๆนะครับ นะเพราะส่วนใหญ่ก็ตีเป็นเท่านั้นแหละนะครับ เราต้อง save ตัวเองในระดับหนึ่งด้วยนะใช่ครับคือจะให้ทุกคนถามว่าผมไม่กล้าลงฟ้าพูดไงก็ได้ครับเพราะไม่กล้าแหละผมเนี่ยเจอสวยดวงมันต้องมาอย่างนี้ดิวะ โอเคแต่ตอนเนี้ย ไปแล้ว2นะครับเพื่อนเราไปลงไหนกันเนี่ยโอเคนะผมไหนเห็นไหมผู้ชมดูเอาละกันนะครับ เห็นไหม2เกมแล้วนะเกมตะกี้พิสูจน์ไปแล้วเกมหนึ่งนะครับเกมนี้เป็นไงครับซัดไปนะครับตัวหนึ่งแล้วนะวงฟ้านะครับ แม่งเป็นวงกินเพื่อนจริงๆนะ เป็นวงเป็นแบบเป็นวงตัดคนชั้นดีจริงๆนะครับคนก็ชอบไปลงกันจริงๆนะ เฮ้ยผมนี่นะเหนื่อยซะเหลือเกินนะครับ เป็นไงล่ะครับ บทเรียนชั้นยอดไปเลยนะเพื่อนเรา เฮ้ย อย่าหาทำลงนะครับ โอเค โอ้ไม่เหมือนในคลิปเลย <laughs> โอเคครับอย่างที่ทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับว่าซองควงนี่ นั่นไม่ใช่อะไรนะครับคือช่วงนี้เกมแรกของวันนั่นแหละนะครับก็ยังเล่นแบบลากแม่งอยู่เลย จังหวะตะกี้มัน เล่นไม่ออกครับ อย่านะเพื่อน โอเค โอ้ย โอ้โห มีส้นทีนมานะครับ ไม่ตายด้วย จริงๆที่ควรลากปกติน่าจะตายนะแต่ผม ไม่น่าไปสโคปลากโอ้โหแล้วเขาดันมาด้วยนะ นี่ ดันแต่ไม่รีบตั้งไอวอลนะเราอ่ะ มีตัวขับรถมาอีก
Double kill.
ให้ผมชุบก่อนได้ไหม มา
ได้ค่ะ thank you เพื่อนอัลฟา
มีตัวดีดมาข้างหลังเรานะครับนั่นไง
Triple kill.
เพื่อนไม่ต้องเก็บศพหรอกเดี๋ยวเราเก็บให้ เฮ้ยเพื่อนโดน เพื่อนเพื่อนเรายิงให้เรายิงให้ เฮ้ยอย่ามา อย่า
สวย
เฮ้ยอะไรวะ
ไหนวะ
หลังมา
บ้าน L นะครับบ้าน L บ้าน L
เฮ้ยอะไรวะ
โอเคตรงนี้ไม่มีคนนะฮะ มีเช็คขอบนอกวงดู
เอามากูเป็นเหี้ยอะไรวะตาย
ข้างล่างโอ้โหชีพ150 เมตรเลยเหรอ
อุ้ยน้องกูตาย อ้าว
โอ้โห
ขออนุญาตเก็บศพ
โอเคผมโดนเปิดตำแหน่งแล้วนะ
มีอะไรมั้ย
คนไม่รู้คนที่วางกับระเบิดเขาอยู่ไหนนะครับ โอเคดาวมาดิ เกือบแล้ว เกือบยิงไม่ทัน เสียงสตาร์ทมอไซค์
Quadra kill.
ผมก็นึกว่ามีตัวขับรถมา ผมยิงทิ้งแล้วกันนะ โอเค อู้ตกใจหมด <laughs> โอ้ยระเบิดแต่ถ้าแบบ ผมก็ลืมเลย ทะลุ โว้ว เกือบตุย ถ้าผมเหมือนกันนะเนี่ย โอ้
Unstoppable.
เหลืองเตอะเลย <laughs> โอเค จะได้กระสุนตรงๆ
Rampage. Killing spree.
โอ้ย มากันเยอะทางกันแท้นอ โอ้โห
Killing spree.
แม่งซ้ำ โอเค เราได้เปรียบกว่านะพอเยอะด้วย เล่นยากว่ะเขาเข้าอยู่วงได้แล้วนะ โดน ไอ้วอลคนพี่เยอะไปไหนครับถามจริงเถอะ โอ้โหผมจะเล่น M4 ได้ไหมเนี่ยอยากยิงด้วยเขาด้วย M4 แม่งระเบิดคืนกับผมว่ะ มาศึกแข่งระเบิด โอ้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 เกิน แม่งเยอะจังวะ พี่ คุณพี่เยอะไปไหนเนี่ยไอ้วอลพี่เนี่ย อุ้ยแรง นี่แค่นั้นแหละ เขาผมว่าเขาก็สุดเหมือนกันนะไอ้วอลมือหนึ่งเขาน่าจะหมดแล้วนะครับตะเกีย โอเคนะครับก็เกือบไม่ไหวเหมือนกันนะเขาก็โอ้โหเชิงหนาจัดเลยนะครับคนสุดท้ายโอเคก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากเห็นผมเล่นคลิปเดียว2เกมอีกก็ลองกดไลค์มากันเยอะๆนะครับนะ ซึ่งคลิปแนวนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้ว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างในการหาช็อตนานนะครับก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับกดแชร์ให้ผมด้วยแค่นั้นแหละไปละ